สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox map Creeper เย่มาเล่นกับเพื่อน ชื่อช่องว่าอะไรนะ ลืมไปแล้ว ลืมอีกแล้ว
ลูซี่ฮิวมี่
เดี๋ยวแปะ เดี๋ยวแปะชื่อช่องไว้ตรงนี้ โอเค มาเริ่มสร้างกันเลย
อ้าวทำไมมันยักษ์อย่างนี้ล่ะ คนทำแอนิเมชันเห็นแล้วเกะกะตามาก
เอา yes เพื่อนขออยู่ด้วย
ตามมาดิแหลกมาก
ยูไออยู่ตรงนี้นะ
ถ้าถามว่าเจอคนที่พูดว่า อยู่ อยู่ที่ลิงก์อย่าถามนะว่าใคร
Yeah
คงจะรู้แหละเฮ้ยยูไปรู้ได้ไงน่ะ
อะไร ก็ตรงนี้มันดูแน่นหนากว่ามั้ง ใช่ไหมเพื่อน ขออยู่ด้วย
ไอจะต่อบล็อกไปหายู
ตามใจ
ไอ ไอซียู
อยู่เพื่อนมันไล่อ่ะ มันบอกว่า get down ชั่วมาก
ใช่อยู่ ตอนนี้ไอก็พยายามสร้างอยู่ ยูคิดว่าถ้า creeper มันกระโดดขึ้นมาได้ เราจะบรรลัยแล้วใช่ไหมยู
ไม่ไม่มันมันมาไม่ได้หรอกเดี๋ยว
ถ้ามันสามารถระเบิดบล็อกของเราได้
กดเมาส์รัวๆ
ยูรอด้วย
กดเมาส์รัวๆ
ยูไอเล่นโทรศัพท์นะเฮ้ย
I don't know แต่ที่รู้กดเมาส์รัวๆเอ้ย
ไอเคย cast เกมนะยู
ไอรู้นะ
เมื่อปี
อี
เจ็ด ยูมันมีคนพยายามเกาะติดยูขึ้นมาใช่แฟนคลับอยู่เนี่ย
I don't know ไอไม่รู้ทั้งนั้นอ่ะ
ไอหมกตัวอยู่ด้านล่างแล้วอยู่
ตามใจเลย
ไอตกหลายรอบแล้วและไอไม่ชอบมากที่ไอนั้นจะตก
โอ้โห
เพราะฉะนั้นไอนั้นจะสร้างหลุม
ถ้าเป็น creeper ขึ้นมาคือแบบ <coughs>
ไอจะระเบิดอยู่ ถ้าไอเป็น creeper
อย่าระเบิด <laughs> วัดตก อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเดี๋ยวมันล้มก็จะเจ็บตัว โอเค ไอจะอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้
เยี่ยมไม่ได้เป็น
ยู
อะไร
เอา แมน ตืดตืด
ไม่อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
ไอ้จะฆ่าอยู่
อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห
อ่าอยู่ตายแน่อยู่ได้ตายจาก game อาร์คเนี่ยอยู่ จะว่าไปทำไม creeper ไอแปลกๆ
อย่า อย่าเข้ามา
อยู่ อยู่ช่วยต้องมาดูตัวไอหน่อยตัวไอมันตลกมาก
I don't know แต่ที่รู้เพนก่อน
อยู่ไอไม่อยากให้ตัวไอมันเป็นอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดมากเลยอยู่มัน ugly มาก อยู่
ไอเข้าใจไอก็เคยเป็น
ไอจะระเบิดเสาอยู่
แต่ที่รู้อย่ามารับ
มันพักอะไรเนี่ยอยู่ แขนไอมันกลายเป็นขา
อ้าวจ้าไม่ เออเออ
อยู่ตกแล้วใช่ไหม ตอนนี้ไอพยายามไปหาเสาอยู่ อยู่เหลือเสาอันสุดท้ายไหมอยู่ ที่อยู่นั้นจะรอด
เห็นก่อนได้เปรียบ
เออ
อย่าเข้ามา
ไอว่าเสา อยู่อยู่ไหนเอออยู่ไหนเออ
โอเค
อยู่อยู่ไหน
I don't know อย่าเออเหอะ
อยู่ตายยัง
ยังไม่ตายแต่ที่รู้เกือบตาย ไม่ อย่า creeper มาให้ตีเดี๋ยวนี้ creeper ไม่
อยู่ว่า
ไม่
ไอว่าอยู่จะตาย ตอนนี้ไอพยายามหายูอยู่
เล็ ทำไมมัน ทำไมมันตีไม่ได้วะ เดด
เยี่ยมเลยยู
มันตี creeper ไม่ได้ แล้วนี่อะไรเนี่ย creeper มีปีก โอ้ my gosh
ใช่ยูเป็นสิ่งที่ Amazing มาก
แล้วก็มีดอกไม้ด้วย แล้วก็มีเส้นผม โอ้ my gosh
ฮะหมายความว่าไงว่ามีเส้นผมออกมาจาก
นั่นไงครูบี้
creeper
หันหลังมาสิ อยู่ระวัง
ตอนนี้ไอกำลังไล่ฆ่าคนคนหนึ่งอยู่เลย
ไออยู่นี่ ไออยู่ข้างหลัง
ยู มีคนคนสุดท้ายแล้วยูสวัสดียู
เหลือเจ็ดคนนู่น
บึ้มเขาให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยี่ยมเลยยูไอฆ่าได้คนหนึ่งแล้ว
ระเบิด ยับอือ ไม่ เราจะฆ่าคนที่อยู่ตรงนี้แน่
ยูไหนฆ่าคนและเหลือสองนาที
อยู่ข้างบน พยายามขึ้นไปอยู่
เวลาต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงพลังอำนาจของเหล่า creeper ใครจะมีใครได้เป็น creeper สายฟ้าเนี่ยยูลองเติมสิ
ไม่เอาอ่ะ
ก็อาจจะได้เป็น creeper สายฟ้าก็ได้ ซึ่งมันจะมีพลังโจมตีมากกว่า creeper ปกติ
มันอยู่ไหนวะอีกสองคน มันอยู่
ไอ้ต้อง
อ๋ออยู่ไอเจอแล้วมันอยู่ในนี้มัน อยู่
มันใส่ชุดเกราะเพชร
เอาละ โย่ เตรียมตัวเด ไม่มันไม่ดี
เย้ เย้
หนึ่งคนมันอยู่ในบ้านในอยู่บ้าน
เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนาทีอยู่ฆ่ามัน เรา creeper คราวหน้าอยู่คุณจะเติมไม่ไอ
ก็ได้
อยู่ไออยากได้เงินโลโบ
เยี่ยชนะแล้วเดี๋ยวชนะเดี๋ยวลิ้นพันไปนิดหนึ่ง
เย้
เยี่ย
Oh yeah it's the crab you ได้เวลา ได้แกเลยยู ไอขอหมกตัวก่อนนะยูไอจะขังตัวเอง ยูมาขังตัวเองมาขังตัวเองกับไอไหม
ไม่ ซื้อบล็อกก่อน โอ้โห
โอ้โห
เอาบล็อก
นี่
อ้อจังแพง
ว่ากูตายอยู่
โอ้โห แล้วพอยก็ไม่พออีก ขังตัวเอง
ยู บี
เอ้ยไปสิ เดี๋ยว
ยู
ทำไม
สำหรับมือถือมันยากมากเลยอยู่
ทำไมตรงนี้มันวางไม่ได้อ่ะ วางตรงนี้สิ
ไอยูไอก็วางไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะ
บ้า พีซ ถ้าเป็นโอเคยูเจาะรูไว้นิดนึง
วางไม่ได้
ยูบล็อกไอหมดแล้วไอมีแต่บล็อกหิน
โอ้โอ
ทำไมวางมันเย็น
เยี่ยม ไม่เอาไม่ขังตัวเองดีกว่าเราจะเป็นนักสู้ อยู่กับเพื่อน
ยู ยูไปไหน
อยู่ข้างบน มาสร้างข้างบนกับเพื่อนเร็ว
โอเคยู
ชึบ กดรัวๆคลิกรัวๆเดี๋ยว เมาส์จะพังแล้ว
ใจเย็นนะยู
จุบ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 
โอ้ยูมีเพื่อนคิดที่จะขังตัวเองแล้วอยู่ อยู่เราขังตัวเองในชั้นนี้ไม่อยู่
ไม่เอาดีกว่าเราจะเป็นนักสู้
ไอขอเป็นหมานะอยู่
ตามใจ
ไอขอเป็นนักสู้ด้วย ไอเปลี่ยนใจแล้วไอถือกับเสือไออยากออกกล้อง เอออยู่อยู่ไอขอขังเพื่อนนะเลย
ว่า
ไออยากขังเพื่อน ดีใจด้วยนะปีหนึ่ง
เอิม
ไปเลยไอขังเพื่อนไปแล้ว
อืม ไม่นะบล็อกหมด
เติมสิยูยูมีตังค์ตั้งเยอะ จะว่าไปยูได้เงินมาแล้วกี่บาทเนี่ย
ไอ ดี เค เหลืออีกหนึ่งนาที โอ้โหแล้ว creeper จะระเบิดได้ไหมเนี่ย
ไอว่ามันสามารถปีนขึ้นมาได้เลย
ไม่น่าได้ แต่ว่า
โอ้ยูมีคนซื้อบล็อก obsidian ด้วยอยู่
ใช่ นั่นไอเอง แล้วมันก็
ไอว่าไม่
แล้วมันก็แพงมากเลย ไอมีแค่บล็อก obsidian สองอันแหละ แค่นี้ จบไหม
ตอนนี้ไอพยายามที่จะ ต่อสู้สร้างบล็อก
เหลืออีกสามสิบวิยู
ที่จะ ไอซี โอเคตอนนี้ไออยู่ในบ้านที่แสนสงบสุข
ถ้า creeper มันสามารถพังได้ก็แย่เลย
ไอว่าขนาดนี้พังไม่ได้หรอกยู
ได้มันต้องได้ถ้า
ถ้าไอสองประตูมันเอ่อโอเคยูไม่ต้องละ สองกระดงใหญ่มาก
โอ้ my gosh ถ้า ไม่อยากเป็น creeper นะ โอ้ไม่ได้เป็น
ใช่ยูไอก็ไม่ได้เป็น
โอ้แต่
creeper สายฟ้าเยอะอยู่นะเนี่ย
เอ่ม creeper หัวเรืองแสง เต็มเลย
โอ้ creeper สายฟ้า
โอ้โห เดี๋ยว
ตอนนี้เรา
มีคน dead ไปหนึ่งคนแล้ว
น่าสงสารคนคนนั้น ยูเตรียมอาวุธพร้อมสู้นะยูไออยากได้ธนูอะ ยูอยากได้ธนูไหม
ไม่อยากได้ ยิงไม่ค่อยแม่น
ไม่อยากยิงเลย
โอ้โห creeper ใส่มาสองตัวจะมาลุมยำเรา อยู่ดูตรงนั้นสิอยู่ สงสารเพื่อน
ไอมองไม่เห็นนะยู
โอ้โห เพื่อน dead ไปอีกคน
ยูถ้าเสาโค่นเมื่อไหร่ไอขอ ชิ่งไปตรงเสาตรงนู้นแทนนะยู
ถ้ามันยังไม่โค่นนะ ไม่ อย่า อย่าดัน โอ้โห อย่างยั่ว ห้ามดัน
ไอขอไปอีกเสาหนึ่งก็แล้วกันอยู่
อืม
ยูที่นี่มีตั้งสองเสาเลยยู
ชนะ รู้รู้รู้
ไอว่า creeper ไม่สามารถทำลายอะไรเราได้หรอกยู
ถ้ามันทำลายฐาน
เพราะว่ามีตั้งสองเสา
ถ้ามันทำลายฐานด้านล่างเราอาจจะได้
ใช่อยู่แต่เรามีตั้งสองฐานเลยนะยู
แต่ว่าฐานนั้นมันไม่ค่อยดีนะ
เออ
มันเป็นหัวคอ มันเป็นหอคอย
ใช่ยูยูก็ลองซูมไปดูฐานข้างล่างสิยู ใกล้เละแล้วล่ะยู
โอเค ตอนนี้สถานการณ์ยังดีอยู่
แต่รู้สึกว่าฐานด้านล่างมันจะเหลืออีกเสี้ยวหนึ่งแล้วนะยู
เอิ่ม
ไปไปก่อนนะ บาย ไอ้คนซ่อนอยู่ตรง
อืม
เอาไป
มันไปไม่ได้
แต่มันก็ยังเหลือของอีกหอคอยหนึ่งที่ยังพอยึดติดได้
น่าจะ
ถ้าทั้งสิบเอ็ดคนนี้ตายเมื่อไหร่แล้วก็บรรลัยได้อยู่ แต่ความพยายามของเรา creeper นั้นก็ยังไม่ยอมแพ้เลยอยู่
โอ้ยู creeper มันขึ้นมาบนนี้ เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
ช่วยด้วย ให้เราอยู่ตรงนี้แย่แน่ เยี่ยม creeper มันหล่นลงไปแล้ว โอ้โหแล้วขึ้นมาได้ก็ บันไล
ไปทางฝั่งนี้ได้อยู่
มันมันมีทางขึ้นของ creeper หรือเปล่า ไม่ ไม่อยู่ เรา
เย้ ไอจะเดทแล้ว ไอจ่าย เตรียมตัวเดทได้เลยอยู่
ไม่เอา
ซึ่งตอนนี้ไอรู้แล้วว่ายังเหลืออีกเสาหนึ่ง คืออีกนิดนึงอะ
เพื่อนอยู่ด้วย
อยู่ เตรียมตัวโค่นลม
ไม่
ไอขอดูซิยังเหลือเสาไหนที่ยังเป็นกระดุม โอเคอยู่ ถ้าเรา creeper ช่วยกันระเบิดฐานเหล็ก ยูก็จะหาใหม่
ไม่จะ
ซึ่งตอนนี้ไอกำลังพยายามเข้าไปในแกนกลาง เพื่อที่จะโอเคอยู่เพื่อระเบิด เสาที่พอยึดได้ ไอก็
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
อีกนิดเดียวแล้วอยู่ เหลือเสาเหล็กกับเสาหินแต่เวลาใกล้หมดแล้ว
เยี่ยม
ไม่
Yes
แต่ตอนแรกไออยู่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำ
สวย
ไม่สวยเพราะไออยู่ข้างบน
โอเค ระเบิดให้หมด อย่าให้มันแหลกเหลือ
เออเหลืออีกสิบห้าวิเยี่ย
ไม่เป็นไร แต่เราจะสู้
เหลืออีกสิบวิ
นี่ไงซับไป
ห้าสี่
No Human win
เย้ชนะแล
เย้
้
ฉันเป็นมนุษย์แล้ว
ว
ไอชนะเหมือนกัน
เอิ่ม
Yes ไอชนะเหมือนกัน
โอเค อยู่อยู่ไหนอยู่นี่ไหน ปิดคลิปก่อน ปิด
โอเค เป็นแค่ตาเดียวก็นี่อะไรเยอะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย ว
บายี วันเนี้ย